จากคู่จิ้นนะครับหลายคนเนี่ยก็ลุ้นอยากจะให้เป็นคู่จริงๆเลยสำหรับพระนางมุกมุกดาและเข้มหัสวีร์ครับล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ออกอาการเขินกับสื่อเลยทีเดียวนะครับถึงกับเรื่องที่ไปเที่ยวด้วยกันมาก่อนหน้านี้ส่วนเรื่องของสถานะตอนนี้มุกดาก็บอกว่ายังไม่ได้จีบเป็นแค่เพื่อนกันแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันส่วนเข้มหัสวีร์ก็บอกว่าเป็นการดูแลกันมากกว่าเพราะว่าดูแลกันแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ทำให้ทำให้กันครับ
ยังไม่ได้จีบค่ะก็เราก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันค่ะคือเข้มเขาเป็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปการกระทำอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบชอบ take care คนอื่น
อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็คือการดูแลกันซะส่วนใหญ่เป็นการดูแลกัน มันก็ดูแลกันแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรที่มันมันรู้สึกว่าเราสามารถเข้าไปช่วยหรือว่าเข้าไปทำอะไรให้เขาได้อย่างเงี้ยเราก็เราก็เข้าไปมันเป็นเรื่องธรรมดาและเรื่องธรรมชาติที่เราทำให้เขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
เสียงเชียร์มีผลต่อใจเราไหมอ่ะ
เออ ไปไม่เป็นแล้วหนึ่ง เดี๋ยว
ขอทิชชู่หน่อย <laughs> ครับก็ก็ดีครับเราเราดูเรามันก็เขินเรื่อยๆครับเขินเรื่อยๆมันมันก็มีในใจเราเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
มีเนียนๆไหมเนียนๆแบบว่าเคยเคยพูดนะว่าจีบผู้หญิงไม่เป็นมีเนียนๆบ้างไหม
กับความรู้สึกเราใช่ไหม มันก็มันก็ต้องมีบ้างนะผมว่ามันก็ต้องมีบ้างครับ
เนียนๆแบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
มุกบอกทุกๆคนเสมอว่าแบบคือหนูเป็นคนคุยแต่ว่าการที่จะเปิดใจให้ใครคนหนึ่งมุกค่อนข้างใช้เวลา
ครับ เก็บรายละเอียดนะฮะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ